อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีคุณลุงคุณป้าหรือว่าเพื่อนๆที่ อาจจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์อาจจะทำงานตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าน้องๆที่ทำงานตามปั๊มน้ำมันนะครับ ครูโด่งเชื่อว่าหลายๆท่านที่ทำงานเหล่านั้นมีเงินผ่านมือเนี่ยวันหนึ่งเป็นสิบเหรียญเป็นร้อยธนบัตรผ่านมือนะครับแล้วก็ครูโด่งก็ยังเชื่ออีกว่า หลายๆคนไม่ทราบนะครับว่าเหรียญหรือว่าธนบัตร ที่อยู่ในมือจะมีมูลค่าสูงนะครับบางเหรียญหลักร้อยหลักพันจนถึงหลักแสนนะครับบางเหรียญก็มีมูลค่าสูงขนาดนั้น ช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นช่องที่นำข้อมูลเหล่านั้น เข้ามาพูดมาคุยแล้วก็จะมาชี้ให้เห็นถึงจุดนะครับแล้วก็หลายครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ใครมีเหรียญ ห้าสิบสตางค์ ทองแดงนะครับห้าสิบสตางค์ทองแดงครูโด่งบอกได้เลยมีอย่าเพิ่งใช้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสวยๆเนี่ยครูโด่งรับซื้อสูงถึงเหรียญละ สองพัน บาท ก็ลองลองเข้ามาดูนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบสตางค์ทองแดงเอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เข้ามาดูเลยถ้าเกิดใครมีแบบที่ครูโด่งประกาศรับซื้อยืนยันนะครับเรารับซื้อแน่นอนติดต่อมาที่นี่นะครับ ไลน์ ไอ ดี โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า มี คิว อาร์ Code แล้วก็มี Facebook Fanpage เอาไว้ให้ ถ้าเกิดใครใช้ ไลน์ ไอ ดี นะครับครูโด่งแนะนำ อันดับแรกพอ แท็กเข้ามาเสร็จปุ๊บส่งรูปภาพส่งวิดีโอมาเลยไม่ต้องรอให้ครูโด่งรับเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่าพอส่งรูปภาพส่งวิดีโอเข้ามาเนี่ยครูโด่งสามารถเปิดดูได้เลยถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งก็จะทักแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับเพราะว่าของครูโด่งอย่างที่ทราบกันดีอยู่นะครับครูโด่งเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ของ น่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับ call center เยอะมากเลยส่งเหรียญเข้ามาก่อนแล้วก็ส่งเว็บการพนันเข้ามาให้ซึ่งครูโด่งไม่เล่นทำความเข้าใจกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาถึงเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเอ็ด มีผลิตอยู่สองแบบนะครับก็คือแบบที่เป็นทองเหลืองแล้วก็ทองแดง เหรียญทองแดงที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อ เอาเข้าเรื่องแบบง่ายๆเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยครูโด่งตามหาเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นพระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับครูโด่งเห็นแต่พระเศียรขวางเนาะแล้วก็เราก็รับซื้อไม่ทันแต่พระเศียรตรงนี่มีการพูดคุยกันว่าน่าจะมีนะครับสำหรับเหรียญปีห้าหนึ่ง นี่ครับผมหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะเฮ้ยครูโด่งซื้อไม่จริงเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะนะครับนี่นี่อันนี้คือเหรียญที่ ของครูโด่งมีแต่เหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะ เนี่ยพระเศียรตรงมีแต่เนื้อทองเหลืองเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวแกะให้ดูอีกเอาเดี๋ยวเราไม่มีเล็บซะด้วยไม่ได้เป็นคนไว้เล็บเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ครูโด่งหาเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าเอานี่นี่เดี๋ยวจะว่าครูโด่งรับซื้อไม่จริงอันนี้นำมาให้ชมนะครับ นำมาให้ชมอันนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะ เหรียญห้าสิบสตางค์ นี่ครับผม เป็นพระเศียรตรงนะครับห้าสิบตังค์พระเศียรตรงนี่เอาของจริงให้ดูแล้วนะเนี่ย เนี่ยนี่แต่ว่าด้วยการที่เราเป็นนักสะสมนะครับพระเศียรตรงทองเหลืองเรามีแต่เราอยากได้ พระเศียรตรงที่เป็นเนื้อทองแดง ทำความเข้าใจกันนะครับช้าๆชัดๆเลยอยากได้เหรียญพระเศียรตรงที่เป็นเนื้อทองแดง ปีห้าหนึ่งก็เคยเห็นอยู่นะครับแต่ว่าเกือบตรง ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับส่วนในหลวงรัชกาลที่สิบนี้ยังไม่รับนะเพราะว่าของครูโด่งมีแล้วทำความเข้าใจกันนะครับ ใครมีเหรียญ ห้าสิบสตางค์เนื้อทองแดงพศไหนก็ได้ ที่เป็นพระเศียรตรง ติดต่อครูโด่งมานะครับยืนยันว่าเรารับซื้อแน่นอนของจริงครูโด่งก็นำมาให้ชมแล้วเนี่ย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 เหรียญเนี่ยของจริงเนี่ย ทำความเข้าใจกันนะครับโอเคเนาะวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยืนยันเหรียญที่เรารับซื้อเรารับซื้อเข้ามาจริงๆด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.